สวัสดีครับ
มาจากเรื่องอะไรครับ
พวกเรานะครับเป็นนักแสดงนำจากเรื่องโปตัวปลอม Me and Who ครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างเริ่มจาก พระนาย
อ่ะครับ สวัสดีครับป้านะครับ รับบทเป็นอาโปแล้วก็ภพธรในเรื่องนี้ครับ
ผมบิ๊กนะครับ รับบทเป็นสุริยะสุริยะเดชากรครับ
ครับผมทอมมี่นะครับรับบทเป็นชิน
ครับผมเต็งวิชัยครับรับบทเป็นอี้ครับ
สวัสดีครับ ผมแพนภูมินทร์รับบทเป็นจันจักรครับ
สวัสดีครับ ผมเจ๋งโชติพัฒน์นะครับ รับบทเป็นใต้ล่าครับ
สวัสดีครับ ผมเขตนะครับ รับบทเป็นต่อพงครับ
อยากให้เราเรื่องย่ออีกนิด
อ้าว
เรียกว่าเป็นพิธีกร
โอ้ยพี่ป๊อปปี้
เรื่องนี้พี่ป๊อปปี้ก็เล่นด้วย
เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับผมป๊อปปี้ครับอ่ารับบทเป็นพ่อบ้านฟองสัวครับ
นี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเรื่องเรื่องย่อให้พี่ไปอีกรอบหนึ่ง
อ่ะอีกสักรอบนะครับ <laughs> คือเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนุ่มดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธร คือคนเราเนี่ยจะดวงซวยได้มากแค่ไหนแบบลองจินตนาการดูครับ คนนี้คือ ทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ดีวันหนึ่งถูกหวย ถูกหวยขึ้นมาดันซวยอีกโดนรถชนเฮ้ยซวยปะปะ เออ แต่ว่าก็ยังมีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับ เขาเนี่ยได้ข้ามโลกมาอยู่ในร่างของเศรษฐีมหาพันล้านเลย ชื่อว่าอาโปเย่
อืม
ซึ่งเศรษฐีคนนี้เนี่ยเขาดันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยข้ามโลกมาจะได้ใช้ชีวิตแบบ ลูกคุณหนูหลานคุณนาย มือซ้ายใส่แพนโดร่าส่วนมือข้างขวาใส่เพชรโคชาย แต่ว่าไม่ใช่
กระทายอินเพลงไปหน่อยเนาะ
ดันมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ซึ่งคู่หมั้นเนี่ยก็คือคุณคนนี้
ก็คือผมเองครับ ท่านชายสุริยะสุริยะเดชากรครับ ซึ่งเรื่องมันเหมือนจะง่ายใช่ไหมมันเหมือนจะแบบโอ้สบายแล้วได้มาอยู่ในบ้านคนรวยทายาทใหญ่โตแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าคุณชายเนี้ยมีความสามารถในการอ่านใจได้ ก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยครับไม่ใช่โปตัวจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วจับโปได้ตั้งแต่แรก แล้วแต่ด้วยเหตุผลทางธุรกิจทางครอบครัวเนี่ยต้องให้แต่งงานกัน เราก็เลยต้องมาร่วมมือกันแบบว่าแต่งงานกันปลอมๆแต่ว่า train กันไป train กันมาทำให้เขาจะเป็นโปตัวจริงให้ได้เนี่ย กลายเป็นว่า รักกันจริงขึ้นมาหรือเปล่านี่
อ่า ยังไงนะ
อย่างจาก
โอ้เอ้ย ต้องสั่นเลยครับ
อย่างแต่
โอ้
character สั้นๆแล้วมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกันยังไงบ้างครับอันเริ่มจากเราอะ character เราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมของตัวละครอี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาสร้างเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวมากๆครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆเรื่องครับ ตัวน้องก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของทั้ง สีสันของภายในฝั่งสุริยะเองก็ตาม แล้วก็รวมถึงของฝั่งจันจักรฝั่งนู้นอาจจะได้แวบๆถึงเหตุการณ์บ้างครับแล้วก็มาสร้างทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็น้ำตาไปพร้อมๆกันเลย
ครับของทอมนะครับก็เป็นอาชินครับอาชินก็จะเป็นพี่ชายของอโปนะครับผมก็ซึ่งจริงๆเป็น เป็นพี่น้องที่ต่างคุณแม่ครับอืมแล้วก็เหมือนเราก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น feel ที่คุณพ่อเขาแต่งงานใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะเป็น เหมือน เหมือนลูกที่ไม่ได้เป็น คนที่ถูกสนใจแบบเป็นหลัก
ลูกรักไม่ใช่ลูกรัก
ใช่ไม่ใช่ลูกรักใช่ครับ ก็ ก็จะคอยทำ คอยแบบว่าตามล้างตามเช็ดแบบว่าอะไรต่างๆ ที่แบบเหมือนที่อโปทำนะแบบจะถูกกดดันตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ เหมือนจะโดน แอบแอบรังแกรังแกนิดนึงเพราะว่าแบบจริง ๆ ตัวตัวร่างจริงของเขาเนี่ย
ตัวจริงเนี่ย
นิสัยไม่ดี
เฮ้ยไม่จริงไม่จริง
รอรอรอ นั่นแหละครับ ก็ ก็คอยเป็นคนที่ เหมือน คอย support ใน ในทุกสิ่งที่เอ่ออโป
ท
ทำใช่ครับ
ของเราเป็นไง
ของผมก็เป็นท่านชายสุริยะเลยครับ เจ้าของตระกูลแบบ ยิ่งใหญ่โต แล้วก็มีความสามารถในการอ่านใจคนได้ครับ เขาก็เลยเนี่ยจะรู้เลยว่าใครที่เข้ามารอบตัวเขาเนี่ยเป็นคนยังไงมองได้ทะลุปรุโปร่งหมด ด้วยความที่เราอ่านคนออกแบบเนี้ยครับ เราก็เลยเป็นคนที่แบบว่า รู้ทุกอย่างฉลาดสุขุม แต่ก็มีความอ่อนโยนข้างในครับ แต่ก็ต้องเก็บไว้ด้วยความว่า ต้อง กันไว้ไม่ให้คนรู้อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องเล่นถึงสอง character
ใช่ครับ ส่วนปานะครับ ได้รับบทเป็นภพธรแล้วก็อโปครับ ซึ่ง character สองตัวเนี่ย ต่างกันสิ้นเชิงเลย อันนึงเหมือนพริก อันนึงเหมือนไอติมวานิลา คืออันนึงเนี่ยตองมาก อันนึงเป็นคนแบบ เป็นคนบ้องบ้องยายบื้ออ่าเป็นยายบื้อ อีกล่าเนี่ยเป็นแบบ diva this diva a queen อย่างนี้เลย ซึ่งก็ยากมากครับ
อืมของผม
อ้าว ก็อ้าว
ถูกต้อง
โอ้ย
ของผมเหรอ
เออ
ก็ <coughs> ของผมจะรับบทเป็นตัวละครจันจักรสุริยะเดชากรครับ เป็นน้องชายผู้น้องของ พี่สุริยาครับ ก็เรามีพลังในการอ่านใจเหมือนกัน แต่ว่า เรื่องเหตุผลในการเข้ามาในเส้นเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ก็มันจะเชื่อมโยงกับใต้ล่าครับเชื่อมโยงกับใต้ล่าคนนี้ ก็บอกคร่าวๆว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความกระล่อนมีเสน่ห์พูดจาฉะฉานแล้วก็ ลึกๆเป็นคนที่จริงใจครับ โดยส่วนตัวแล้วเรามองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีปูมหลังที่น่าสนใจถึงทำให้เขากลายเป็นคนอย่างนี้
อืม
ก็ส่งต่อให้ใต้ล่าเป็นเหตุผลที่จันจักรเข้ามา
ดีมาก
อ่ะของใต้ล่าน่าจะซับซ้อนนิดนึงครับ ก็คือจะเป็นตัวละครเดียวในในซีรีส์นะครับ ที่รู้จักกับทั้งภพธรแล้วก็อโป คือทั้งสองโลกเลย คือในโลกที่โลกของภพธรเนี่ย อ่าภพธรเป็นคนชอบใต้ล่า อ่าแต่พออีกโลกหนึ่งก็คือโลกของอโป ใต้ล่าเป็นคนแอบชอบอโปมาตลอดนะครับ แต่ว่าอโปไม่เคยสนใจเราเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยวันดีคืนดีเกิดอุบัติเหตุกับอโป พออโปฟื้นขึ้นมาอโปดูมีท่าทีที่จะสนใจเราเริ่มสนใจเราแล้ว มันก็มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ ความสัมพันธ์เออแล้วก็ในเรื่องผมก็เป็นคู่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศัตรูให้กับคุณชายสุริยะด้วย
ศัตรูหัวใจ
ศัตรูหัวใจ
ไม่สนุกไง
ก็ถ้าเกิดไม่มีใต้ล่าก็อาจจะตัดจบ อี พี สอง
เออจบเลยไม่ต้องดูต่อแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
ครับผมเขตครับรับบทเป็นต่อพงครับต่อพงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของอโปแล้วก็ตัวใต้ล่าครับในโลกของ อโปเย่ที่รวย
อืม
ใช่ครับ ตัวของต่อพงเนี่ยจะเป็นคนชงทั้งสองคู่เลย แต่ว่าอาจจะมีแอบ เผ็ดเผ็ดแซบๆนิดนึง เพราะว่าแบบ คุณชายสุริยะเนี่ยเขามีภูมิหลังที่น่าจะต้องเคลียร์เคลียร์นิดนึง เรื่องนี้ก็ต้องไปตามดูในเรื่องครับผมว่าจะเป็นเรื่องอะไร
น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม
พี่ป๊อปปี้เล่นเป็นอะไรครับ
โอ้ยนึกว่าไม่มาแล้ว
เข้าบ้านต้องมา
เข้าบ้านเข้าบ้านครับ ก็จริงๆ คือใน part ของ ท่านชายสุริยะ
ครับ
แล้วก็ท่านชายอีกท่านหนึ่งเนี่ย ผมมาจะมาใน part ของท่านชายสุริยะเลยก็คือท่านหญิง
อืม
เป็นคนส่งผมมา จริงๆเขามีลูกสามคนนะฮะมีท่านชายใช่ไหมฮะทั้งสองใช่ไหมแล้วผมก็เป็นลูกหนึ่ง
เป็นอีกคนหนึ่งเหรอพี่
เป็นลูกจ้าง
อ๋อ
อ๋อลูกจ้างลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างเขาอีกทีหนึ่งเขาจ้างมาเพื่อให้เรามาสืบความเป็นจริงว่าท่านชายสุริยะกับ คุณหนูอโปเนี่ยเขารักกันจริงหรือเปล่า มาดูความผิดปกติว่าเฮ้ยมันพยายามแฝงอะไรหรือเปล่า แล้วคอยรายงานคุณหญิง
อืม
นี่คือ part หลักๆของผมเลย ก็คือตัวตัวเผือกแหละฮะของเรื่อง
ตัว secret เลยถ้าไม่มี
เป็นตัว secret
ไม่มีใครแฉไม่มีใครเฉลย
ไม่มีจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
ไม่ยืนสลิมเลยไม่ยืนกลางเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ยืนสลิมเลยไม่ยืนกลางเลยเหรอ
อ๋อพอดีเขาผลักๆมาเลยอยู่ริมเลยฮะ
ผลักๆมาโดนผลัก
จาก กลางโดนผลักมาอยู่ตรงริม
โอ้โห
ล้อเล่นฮะผมมานี่แหละเพื่อจะมาสอดแทรกเรื่องราวของเขาจริงๆมาดูความผิดปกติของเรื่องนี้
เห็นพี่อ๊อฟเมื่อกี้บอกว่ามันต้องโบบะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันยังความ
ผมว่าเรื่องนี้มันมีความยากตรงที่ว่าหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาครับ พอคนเข้าใจว่า romantic comedy เนี่ยมันจะต้องมีความตลก แต่ความยากคือตลกยังไงให้ไม่ cliché ตลกในที่นี้คือไม่ตลกในแบบที่โป้งชึ่งหรือมาแบบจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความคุ้นชินของคนไทยอะครับ มันจะต้องเป็นตลกที่เรื่องราวด้วย ตัวเนื้อหา ตัวของสคริปต์ตัวของ ความคิดของน้องแต่ละคนอ่ะ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะมีความธรรมชาติใน part ของ ตัว content เขาเองอ่ะ มันมีความแบบตลกอยู่แล้ว
อืม
ส่วนไอ้ความตลกผมว่าใบหน้าพวกเรารอดอยู่แล้ว
เอ้ย
เอาอยู่อยู่แล้ว
เอาอยู่แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ป๊อปปี้ด้วยความที่เราเป็นพ่อบ้านเราคิดว่าใครตลกสุดตอนร่วมงานเนี่ย
อุ้ยเอาจริงๆมากผม ผมเข้าผมเข้าจริง ๆอยู่กับน้องบิ๊กกับน้องปาร์คเอง
ใช่
ผมเจอแค่นี้เลยสองคน
เขาเป็นพ่อบ้าน
ผมมาเจอว่ามีคนอื่นด้วย
แต่คนอื่นๆอะผมเชื่ออยู่แล้วเขามีความตลกในตัว
อ่า
รู้ว่าน้องๆเก่งถ้าตลกสุดจริงต้องทอมมี่ฮะสำหรับผมอะ
โอ้โห
ส่งมา
พี่ทอมขำนำแล้วยังไงบ้างเราตลกยังไง
นั่นแหละครับ ไม่รู้
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
จริงๆจริงๆเขาก็เป็นคนอารมณ์ดีนะครับ ถ้าแบบว่าเหมือนเราก็สนิทกันกับพี่ปี้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบชอบเหมือนมีเรื่องราวอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยก็จะมาแชร์กันแล้วก็แบบเหมือนอะไรต่างๆ ที่แบบมัน โจ๊กอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาแชร์กัน
ผมผมแชร์นิดนึงครับ คือเรื่องเนี้ยตอนแรกที่เรามีการวาง character ใช่ไหมครับ แล้วผมก็แอบใจชื้นนะอ่ะเอาละเรื่องนี้มีทอมมี่อย่างน้อยผมมีเพื่อนละเรายังไม่รู้จักใครตอนนั้น แล้วมีน้องน้องเซ้งอีกคนนึง แล้วก็เอาละสบายใจละได้เจอกันสนุกแน่เลยสามสองหนึ่งเข้าซีนปุ๊บเอาไม่เจอกันเลย
ตอนท้าย
ทั้งเรื่องไม่เจอกันเลย ไม่มีเฉียดไม่มีคิวไหนมาตรงกันสักสักซีนเลยไม่มี
ผมจะบอก
มีเข้ากันเนี่ยน้องบิ๊กกับน้องปาเท่านั้นเลย
ผมคิดเหมือนพี่เหมือนกัน
เออ
ว่าแบบไม่เจอป๊อปปี้นะไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย แต่ผมกลายเป็นว่าเฮ้ยดีใจกว่าเดิม
เพราะว่า
ที่ไม่เจอเขาผมเจอน้องบิ๊กกับน้องปาพอแล้ว สนุกแล้ว
พอแล้ว
มีความสุขแล้ว
เอาทอมมี่เป็นไงบ้างเซ้งดีใจไหมที่ได้เจอเขาวันเนี้ย
ดีใจครับจริงๆทั้งเรื่องก็ในคิวอปองไม่เจอพี่ทั้งสองคน ก็จะเจอพี่ๆคนอื่นบ้างเหมือนกัน
ครับผม
เอออย่างด้วยความมันเป็นเรื่องโชคชะตาเราเป็นยังไงบ้างปานานสุดบ้าง
โชคชะตาหมายถึงในชีวิตจริงเหรอ
ไม่ในเรื่อง
อ๋อ
เออแหมไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็โชคชะตาในเรื่องก็คือมันจะเห็น dynamic จากความแบบ ชีวิตคนที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเนอะอยู่ดีวันหนึงเหมือนแบบ ได้ได้อะไรที่แบบพลิกชีวิตมาเลยจากคนที่แบบต้องหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งคือแบบมีแม่บ้านมาเสิร์ฟมีคนอาบน้ำให้ มียีราฟในบ้าน
เลิศนะ
มีนกยูงเป็นสัตว์เลี้ยงโอ้โหมันก็ dynamic ชีวิตมันก็ขึ้นอย่างนี้เลยเนาะมันก็ต้องมีความแบบ หา detail การแสดงที่ไม่ cliché เหมือนที่พี่ป๊อปปี้บอกเลย เพราะว่าพอมันเป็น comedy เนี่ย มันยากมาก ยากกว่าดราม่ายากกว่าทุกช่องเลยสำหรับผมนะแล้วสำหรับตัวผมอ่ะ คือตอนแรกกังวลมาก แต่พอมาเจอพี่ป๊อปปี้พอได้เวิร์กช็อป
กังวลกว่าเดิม
เฮ้ย มาให้สบายใจเลยพี่ป๊อปปี้ตลกมากเดี๋ยวแบบ พี่ป๊อปปี้ใส่มุกอะไรมาก็คือขำตลอดแต่ว่าพี่ป๊อปปี้ก็แอบเพราะว่าผมอะ กันกันมากแบบพี่ป๊อปปี้เล่นมา
อันนี้แหละ
พอไว้อะห้ามขำจริงห้ามขำพี่ปี้อะ
คือความยากของเขาอะ ท่องบทมาแม่นแล้วคือถ้าเข้ากว่านี้คือ
บทหายหมดบทอะไรไม่ตรงอะผมพูดไปเรื่อยผมอะ
ที่เหลือห้าคน happy แล้วที่ไม่เจอพี่ป๊อปปี้
โอ้เสียดาย
dynamic ชีวิตพุ่งอย่างนี้แหละครับจนเจอพี่ปี้ก็เลยพุ่งขึ้นอีก
อย่างนี้
ผมเอง
เอ๊ะแปลก
อย่างรสชาติของซีรีส์เรื่องนี้คนดูจะได้อะไรใหม่ๆจาก เนี่ย
หืม ใหม่อ่ะ <laughs> ใหม่มากครับซีรีส์เรื่องโปรตัวปลอมผมรู้สึกว่า ปีแบบ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตลอดมาทั้งปีเลยส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์ที่ออกมีความเนื้อเรื่องเข้มข้น ติดดราม่าติด thriller หน่อย
ๆอืม
ก็ขอให้ซีรีส์โปตัวปลอมมาเป็นแบบ มาเป็นความตลกในชีวิตทุกคนละกัน เพราะว่าปี สองพันยี่สิบห้า ซีรีส์ comedy มีน้อย ผมรู้สึกว่ามีน้อย แล้วก็ ซีรีส์โปตัวปลอมเนี่ยเป็นซีรีส์ comedy ที่ comedy มากตั้งแต่นักแสดงวิธีการแสดง เราแล้วเราก็มีแบบ cameo มีแขกรับเชิญเยอะมาก ถ้าเห็นใน trailer ก็จะมีทั้งพี่พี่อาร์เธอร์ ก็คือตลกมากพี่อาร์เธอร์ถ้าใครได้ดู content เขาก็คือตลกมาก พี่ไบอันไบอันตันมา everybody follower กันในโปรตัวปลอมอะมันเวอร์ไปมั้งโคตรจะเวอร์
ต่อต่อ
เวอร์จริงครับ แล้วก็ ได้การได้ทำงานกับดูมันดิเนี่ยครับ คือมั่นใจได้อยู่แล้ว คุณภาพซีรีส์ของเขามันมาตรฐานมันสูงมากๆอยู่แล้ว ก็เลย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถวางใจได้ว่าซีรีส์โปรตัวปลอมก็จะเป็น ซีรีส์ บี แอล อีกซีรีส์หนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีคุณภาพ แล้วก็บทเข้มข้นเนื้อเรื่องดีทุกอย่างดีครับ
ให้เจ๋งกับใครฝากจะได้ดูเมื่อไหร่ดูที่ไหนดูกี่โมง
ได้ครับ ความจริงซีรีส์ของเรานะครับ ก็จะเริ่ม on พรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เวลา สองทุ่มตรงทุกวันศุกร์นะครับอ่าสามารถรับชมได้ที่
ทางแอปพลิเคชัน WeTV นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วีที ดอท วี ไอ พี ก็อย่าลืมเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิก วี ไอ พี นอกจากการดูจะไม่มีโฆษณาคั่นแล้ว ยังสามารถดูได้ สอง ตอนแรกนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด นี้ แล้วก็ยังมีโอกาสได้ร่วมสิทธิพิเศษกิจกรรมกับพวกเรานักแสดงอีกมากมายเลยครับ
ถูกต้องแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วผมก็ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูแล้วก็มาดูซีรีส์สบายๆของพวกเรา แล้วก็มีความอรรถรสเยอะสีสันครบรสครับ จะแซ่บจะหวานจะแบบ comedy ดราม่าเรามีครบรสเลยก็อยากให้ทุกคนมาดูครับ มีเวลาว่างๆแล้วก็มาดูกันนะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครั
ขอบคุณนะครับ
บ แล้วก็วันนี้ เอาเดี๋ยวขอพูดหน่อยนะครับ วันนี้พวกผมนักแสดงเนี่ย นอกจากงาน premiere night ปกติ
อืม
เออไม่ผมพูดว่า premiere night วันเนี้ยไม่ปกติเลย
อืม
ไม่ปกติเลยเพราะว่า
ยังไงยังไง
พวกผมมีหวยมาแจก
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อ
เรื่องลอตเตอรี่
หวยของวันนี้เลยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ผมมีของมาแจกทุกคนเลย ถือว่าเป็นแบบน้ำใจตอบแทนเล็กน้อยที่พี่ๆสื่อมาวันนี้นะครับ
เอ๊
ซึ่งมีคนถูกแน่นอนเพราะว่าซื้อเรียงมาตั้งแต่
เลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเพราะฉะนั้น
ต้องมีสักคน
ต้องมีสักคนในนี้ถูกหรือ
ก็ ก็คือรางวัลก็คือแพงกว่าค่าตัวผมแล้ว
<laughs> ก็คือถ้าใครได้ก็ฝากลงไว้คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แจกพวกพี่ๆนะครับ มีแจกแฟนคลับที่มาร่วมงานเราวันนี้ด้วย
อ่า
ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของ
อืม
Premiere Night โปตัวปลอมครับ ให้แบบทุกคนรู้สึกมีอะไรลุ้นตื่นเต้นไปกับพวกเราด้วย
ใครได้ไปก็อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใครถูกก็เอามาคืนด้วยนะ
ถ้าถูกเพราะอันนี้ฝากเอาไปเช็ค ฝากไปเช็คดูว่าถูกแล้วเอาไปแต่ถ้าไม่ถูกก็ฝากทิ้งเลย
<laughs> ฝากเช็คเฉยๆซึ่งจริงๆหวยออกแล้วนะครับ ใครได้ไปเนี่ยรีบเช็คเลย
เออ
เช็คได้ทันทีเลย ขอให้รวยครับทุกคนขอ
แต่ว่าต้อง
ขอให้รวย ขอให้รวย
ให้รวย
ขอให้รวย
ตรวจของปีที่แล้วนะเพราะมันเป็นของปีที่แล้ว
ก็ของ
เอาเหรอโอ้
อ้าว
ของเดือนที่แล้วอ่ะ
ย้อน
นี่นะครับอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ามา
ขอบคุณนะครับ